สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ครับ เพื่อนๆยาเขียวทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นี่ครับ เจ้า 5610 นะครับ ค่ายไหนครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้ครับ กลองนะครับ กลองดักฝุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับผมซื้อมาไม่มีตัวกรองตัวนี้นะครับ ตัวกรองตัวนี้ผมจะไม่มีนะครับ ทีนี้ถามว่าผมทำไมถึงเจาะ ทำไมถึงใส่ ส่วนมากจะเป็น งานเกี่ยวกับ นี่ครับ ปรับที่นานะครับ ทีนี้ฝุ่นเนี่ย เราดันดินปุ๊บฝุ่นก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับ แล้วกองมันอยู่ข้างในตรงนี้ครับ กองอยู่ด้านในตรงนี้ ไอ้ลูกกองก็คว่ำลงพื้น เวลาดันดินไปปุ๊บ ฝุ่นก็จะขึ้นมาโอ้โหทุกวันครับ วันหนึ่งเปลี่ยนกอง2รอบครับ แต่ทีนี้พอมาเปลี่ยน มาเจาะใส่ตัวนี้ครับ อันดับแรกเลยคือ ระดับที่การ ดูดอากาศนะครับ เมื่อก่อนมันจะอยู่ทางด้านล่างอยู่ข้างในนี้ครับ ฝุ่นขึ้นมาปุ๊บฝุ่นขึ้นมาจากตรงนี้ปุ๊บ <coughs> ก็จะ เข้าที่กองเข้าที่กองเข้าที่กองนะครับ แต่พอมาเปลี่ยนขึ้นข้างบนนะครับฝุ่นก็จะมาประมาณนี้ นะครับ 80% ขึ้นมาประมาณนี้ครับ น้อยมากที่จะขึ้นมาอย่างนี้ครับฝุ่น พอมาได้ตัวนี้ปุ๊บเปลี่ยนใส่ตัวนี้ปุ๊บ ดีขึ้นมากครับ งานเหมา 3-4 วัน 4 วันนี่เป่ากอง2รอบครับ2 วัน 1 ครั้ง2 วัน 1 ครั้งครับ ข้อดีสำหรับการ มีตัวนี้ช่วยนะครับบางคนก็จะใช้ตัว เป็นตัวตีเป็นพัดลมตัวตีนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็นลมหมุนนะครับไม่มีใบพัดข้างในนะครับ บางคนเพื่อนๆบางคนก็ใช้เป็นกองเปียกนะครับ เหมือนอย่างคันนู้นนะครับ คันของพ่อนะครับ ตัวนั้นแกจะใช้กองเปียกนะครับ นี่ครับไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาเปรียบเทียบระหว่าง มีกรอง ตัวดักฝุ่นตัวนี้ กับไม่มีนะครับ ไม่มี วันเดียวเปลี่ยนกรอง2ลูกครับ ถ้ามีมา2วันเป่า1รอบนะครับ ก็ดีคือตรงนี้ครับ ผมซื้อมา3วันเจาะแล้วครับ บางรุ่นนะครับอย่าง5310คันก่อนของผมนะครับ จะมีมาจากศูนย์นะครับ 5310K นะครับ 2930 cc 60 แรงม้านะครับตัวนั้นจะมีมา แต่ตัวนี้ ไม่มีมาให้นะครับ รู้สึกว่าตัว S นะครับ 5610S จะมีนะครับ สำหรับตัวนี้รุ่นนี้ไม่มีนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เอาแค่ ตัวดักฝุ่น นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องศิลป์ประเสริฐทวีทรัพย์นะครับ สวัสดีครับ